เลือกซื้อไมค์ wireless ระหว่าง Hollyland Lark M2 กับ Hollyland Lark M2S ไมค์ไซส์จิ๋วทั้งคู่เลือกไม่ถูกเลยใช่ไหมคะ ถ้าพูดถึงเรื่องสเปคแล้วก็คุณภาพเสียงบอกเลยว่าทั้ง สอง รุ่นนี้เนี่ยเขามีมาให้เท่าๆกันเลยค่ะ แต่ข้อที่แตกต่างเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่หน้าตาแล้วก็เรื่องของการใช้งาน และพี่ใหญ่ไซส์เม็ดกระดุมอย่างเจ้า Lark M2 เนี่ยเขาสามารถ setting ได้ทั้งหมด สาม รูปแบบ เห็นไหมคะว่าใช้งานง่ายมากๆ ติดตรงไหนก็ได้แล้วแต่ใครจะเลือกใช้เลย และในส่วนน้องเล็กไซส์จิ๋วอย่าง Lark M2S เนี่ยเขามาในรูปแบบคลิปหนีบแบบนี้ นั่นก็ทำให้ง่ายเพราะว่าเราสามารถติดในส่วนต่างๆได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องของโลโก้แล้วก็ไมค์ที่จะใหญ่เกะกะเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเชื่อมต่อกันบ้างนะคะ เจ้า Hollyland Lark M2 Combo Set เนี่ยเขามาพร้อมกับตัว อาร์ เอ็กซ์ ที่สามารถเชื่อมต่อได้กับทั้งกล้อง Type C แล้วก็ Lightning ค่ะ ทีนี้ก็เริ่มเลือกได้แล้วใช่ไหมคะ ฟ้าหวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจ